สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาพบกันอีกครั้งเหมือนเดิมกับช่องครัวยายดานะคะ วันนี้ครูจินดาจะมาชวนเพื่อนๆทำขนมกุหลาบขาวไส้มันม่วง ซึ่งเป็นขนมไทยประยุกต์ที่ครูจินดาทำขึ้นมา และตั้งชื่อว่ากุหลาบขาวไส้มันม่วง เนื่องจากใช้พิมพ์กุหลาบในการทำขนม ขนมจึงออกมามีรูปร่างเหมือนดอกกุหลาบ ส่วนไส้ขนมก็ทำจากมันม่วง ซึ่งมีความหอมหวานมันฉ่ำอร่อยมากๆเลยค่ะ เรามาลงมือทำขนมกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้นำมันม่วงที่เรานำไปนึ่งสุกแล้ว มาบดแบบนี้ค่ะ บดให้ละเอียดเพื่อไว้สำหรับทำไส้ขนมนะคะ ใครจะใช้สากหรือใช้ส้อมบดก็ได้ค่ะ แต่ครูถนัดใช้ทัพพีบดแบบนี้นะคะ เคล็ดลับในการบดมันม่วงให้ละเอียดง่าย คือให้เรารีบบดตอนมันม่วงกำลังร้อนนะคะ บดจนมันม่วงละเอียดแล้วนำไปกวนไส้ขนมค่ะ จากนั้นมาเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดที่เราใช้ทำขนมกุหลาบขาวไส้มันม่วงกันค่ะ วัตถุดิบในส่วนของไส้ขนมตัวแรกคือกะทิ สองร้อย กรัม ครูใช้กะทิอบควันเทียนเพื่อเพิ่มความหอมให้กับไส้ขนมค่ะ ตัวต่อไปคือน้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อย กรัม เนื้อมันม่วงบดละเอียดน้ำหนักก่อนนึ่ง ห้าร้อย กรัม น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชา วัตถุดิบในส่วนของตัวขนมมีแป้งมันสำปะหลัง สองร้อย กรัม แป้งเท้ายายม่อม สามสิบ กรัม น้ำตาลทราย ยี่สิบ กรัม เกลือป่น สาม กรัม กะทิอบควันเทียน ห้าร้อย กรัม ใครไม่มีใช้กะทิธรรมดาแทนได้ค่ะ วิธีกวนมันม่วงไว้ทำไส้ขนม คือนำน้ำตาลมะพร้าวมาใส่ลงในกระทะ ตามด้วยกะทิบางส่วน ใช้ทัพพีกดบี้เพื่อให้น้ำตาลมะพร้าวแหลกละเอียดเป็นก้อนเล็กๆ ตอนนำไปตั้งไฟจะได้ละลายเร็วค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วใช้ทัพพีคนเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเติมกะทิที่เหลือลงไปค่ะ ให้ทยอยใส่กะทินะคะ ไม่ต้องเทพรวดเดียวหมด เพราะถ้ากะทิเยอะไป ตอนเรากดละลายน้ำตาลอาจจะทำให้ยากนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วใช้ตะหลิวคนเพื่อให้น้ำตาลทั้งสองชนิดเข้าผสมกันค่ะ จากนั้นนำเนื้อมันม่วงที่เราบดไว้มาใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้ตะหลิวกดและคนให้เนื้อมันม่วงเข้าผสมกับกะทิและน้ำตาลที่เราละลายไว้นะคะ จากนั้นใส่เกลือลงไปค่ะ ใช้ตะหลิวคนอีกครั้งเพื่อให้เกลือเข้าผสมกับส่วนผสมต่างๆ เสร็จแล้วนำไปตั้งไฟกวน โดยใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนในการกวนไส้ขนมนะคะ กวนไปเรื่อยๆ จนเนื้อมันม่วงเข้าผสมกับส่วนผสมต่างๆ เป็นเนื้อเดียวกัน และกะทิแห้ง เนื้อมันม่วงจับตัวกันเป็นก้อน และร่อนไม่ติดกระทะแบบนี้นะคะ ตอนนี้เนื้อมันม่วงจับตัวกันเป็นก้อนและมีความเหนียวหนืด สามารถนำไปปั้นเป็นก้อนได้ ไม่ติดกระทะแบบนี้แล้วนะคะ ครูใช้เวลากวนทั้งหมด ยี่สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ใช้ได้แล้ว ครูปิดไฟยกลงเลยนะคะ จากนั้นนำมาใส่ถ้วยพักไว้ เพื่อรอให้มันม่วงเย็นตัวลง สามารถนำไปปั้นเป็นก้อน เพื่อทำไส้ขนมได้นะคะ ตอนนี้มันม่วงที่เรากวนไว้เย็นแล้ว ครูใช้ช้อนชาตักขึ้นมาเพื่อปั้นไส้ขนมนะคะ ครูปั้นไส้ขนมขนาด หนึ่งช้อนชาพูนๆค่ะ ก็จะได้ไส้ขนมประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวครูปั้นให้ดูอีกครั้งนะคะ ตักขึ้นมาแล้วปั้นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นวางพักไว้ ทำต่อไปเรื่อยๆจนไส้ขนมของเราหมดนะคะ ปั้นไส้มันม่วงเสร็จ ก็มาเตรียมแป้งสำหรับทำตัวกุหลาบขาวกันเลยค่ะ นำแป้งมันสำปะหลังทั้งหมดมาใส่ลงในกระทะค่ะ ตามด้วยแป้งเท้ายายม่อม ใช้ตะกร้อมือคนเพื่อให้แป้งทั้งสองชนิดเข้าผสมกัน ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยเกลือป่น ทยอยใส่กะทิลงไปสลับกับคนแป้งและกะทิให้เข้าผสมกัน คนไปเรื่อยๆจนแป้งเข้าผสมกับน้ำกะทิเป็นเนื้อเดียวกัน แป้งไม่จับตัวเป็นก้อนก็ใช้ได้ค่ะ จากนั้นนำแป้งไปวางบนเตา เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน และทำการกวนแป้งแบบนี้นะคะ ใช้ตะกร้อมือกวนแป้งไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ใครไม่มีตะกร้อมือจะใช้ตะหลิวกวนก็ได้ค่ะ กวนจนแป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อนเล็กๆ หรือเป็นลิ่มแบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ไม่ต้องกวนให้เหนียวหรือแข็งนะคะ เพราะถ้าเหนียวหรือแข็งเกินไป ตอนนำไปหยอดลงในพิมพ์จะหยอดยากค่ะ ตอนนี้แป้งที่กวนใช้ได้แล้ว ครูปิดไฟยกลงเลยนะคะ เมื่อยกลงมาจากเตาแล้ว ให้กวนอีกครั้ง เพื่อคลายความร้อนให้แป้ง และวางทิ้งไว้เพื่อให้แป้งคลายความร้อนนะคะ ตอนนี้แป้งคลายความร้อนลงแล้ว จากร้อนจัดเหลือแค่อุ่นนิดๆ เนื้อแป้งที่ได้ข้นประมาณนี้นะคะ เพื่อความสะดวกในการหยอดแป้งที่เรากวนไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วลงพิมพ์ ครูนำแป้งมาเทใส่ถ้วยตวงเตรียมไว้เลยนะคะ ใครจะใช้วิธีตักจากกระทะเลยก็ได้ค่ะ อันนี้เอาตามความสะดวกของแต่ละคนเลยนะคะ ต่อไปมาเตรียมพิมพ์ซิลิโคนกุหลาบขนาด ห้า เซน ไว้สำหรับใส่ขนมลงนึ่งนะคะ ก่อนจะใช้พิมพ์ครูใช้น้ำมันมะพร้าวที่เคี่ยวเองทาที่พิมพ์กุหลาบก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมของเราติดพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วนำแป้งขนมที่กวนไว้ หยอดลงในพิมพ์นะคะ หยอดครั้งแรกไม่ต้องให้เต็มพิมพ์นะคะ หยอดแค่ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของพิมพ์ค่ะ ก่อนหยอดแป้งลงพิมพ์ให้ใช้ช้อนคนแป้งก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งนอนก้นนะคะ เสร็จแล้วนำไส้ขนมที่เราปั้นเตรียมไว้มาใส่ลงไปในพิมพ์ค่ะ ก่อนใส่ให้ใช้มือกดเพื่อให้ไส้ขนมมีความแบนลงนิดนึง จะได้ไม่ล้นพิมพ์ ตอนใส่แป้งปิดอีกครั้ง จะปิดได้พอดีค่ะ ใส่ไส้ลงในพิมพ์ครบแล้ว ตักแป้งใส่ลงอีกครั้ง เพื่อปิดไส้ขนมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรนี้ทำขนมได้ประมาณ สามสิบ ดอกนะคะ นำขนมไปนึ่งเลยนะคะ ก่อนนึ่งขนมให้เรานำน้ำมาตั้งไฟให้เดือดก่อนนะคะ นำขนมลงนึ่งโดยใช้ไฟแรงนะคะ จากนั้นปิดฝานึ่งไว้ ใช้เวลานึ่งประมาณ สิบ นาทีค่ะ ครบ สิบ นาทีเปิดฝาดูขนมได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ขนมของเราสุกแล้ว วิธีสังเกตดูว่าขนมสุกหรือไม่ คือให้สังเกตที่แป้งขนมนะคะ ถ้าแป้งใสประมาณนี้แสดงว่าสุกแล้วค่ะ ปิดไฟและนำขนมมาวางพักไว้ให้เย็น เพื่อรอแกะออกจากพิมพ์เลยนะคะ ระหว่างที่รอให้ขนมเย็น ครูนำน้ำมันมะพร้าวมาทาใบตอง เพื่อเตรียมไว้รองขนมค่ะ ขนมเย็นแล้วแกะออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ วิธีแกะก็จับแบบนี้เลยค่ะ ดึงออกมาง่ายๆเลยนะคะ ขนมไม่ติดพิมพ์เลยค่ะ เดี๋ยวครูแกะให้ดูอีกชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ดึงออกมาแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ขนมกุหลาบขาวไส้มันม่วงของเรา แกะออกจากพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขนมสวยและมีกลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยนะคะ ได้เวลาชิมแล้วค่ะ เดี๋ยวครูเลือกอันนี้แล้วกันนะคะ อ่า เดี๋ยวครูตัดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แป้งนุ่มมากๆ เดี๋ยวให้ดูไส้นะคะ ไส้มันม่วงฉ่ำและหอมมากๆค่ะ ครูชิมเลยนะคะ อืม แป้งนุ่มมากๆ มีความหอมและมันของกะทิกำลังดี ส่วนตัวไส้มันม่วงมีความหอม หวานมันกำลังดี รวมกับรสเค็มนิดๆจากเกลือที่เราเติมลงไปเพื่อตัดความหวานของน้ำตาล ได้อย่างกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองนำไปทำดูนะคะ สูตรนี้อร่อยมากและทำไม่ยากด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องครัวยายดา เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ